สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicky Story ครับ
เดี๋ยวเอาที่นี่พี่บอย
พบกับ
เมนูน้องวันนี้นะคะ
เมนู ยามค่ำควัน ร้อนๆเลยครับ ข้าวร้อนๆเลย
พี่บอยต้องตัดให้น้องนะคะมันชิ้นใหญ่นะคะต้มเนื้อเปื่อยให้น้องนะคะ เมนูโปรดของเด็กๆนะคะ FC พี่บอยขออนุญาตใช้มือนะคะชิ้นมันใหญ่นะคะ
เอาให้กินข้าวเยอะจะได้มีสารอาหารเยอะๆ โอ้โห
ข้าวร้อนๆเลยนะคะ FC ตอนนี้พี่ปอยขออนุญาตตัดให้น้องนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่ปอยต้มแล้วนะคะมันเปื่อยแล้วนะคะแต่ว่าชิ้นน้องไอชิ้นที่สำหรับน้องมันใหญ่นะคะ ขออนุญาตนะคะ เพราะน้องลายเขาจะชอบคาบไปนะคะแล้วก็กลัวน้องเขาไม่เคี้ยวนะคะเพราะว่าพี่นิกกับน้องลายเขาไม่ชอบเคี้ยวนะคะ FC นี่ต้มให้น้องเลยนะคะจนเปื่อย จนเปื่อย เล็กหรือยัง
เล็กนะ
เมนูของเด็กๆวันนี้นะคะ อยู่กับพี่ปอยพี่ฟิล์มพี่น็อตนะคะเพราะว่าคุณแม่ไปดูบ้านที่อำนาจเจริญนะคะ FC เล็กแล้ว เดี๋ยวตักชิ้นใหญ่ขึ้นให้
โอ้โห
แต่ดีที่ว่ามันเปื่อยนะคะน้องทานง่ายนะคะแต่ว่าต้องตัดเพราะว่าป้องกันน้องกินไม่เคี้ยวนะคะ FC
กลัวแบบกลืนเลย
ใช่น้องไม่ชอบเคี้ยวค่ะทั้งพี่นิกทั้งน้องลายนะคะ
อืมละลายชอบคาบด้วย
เอาไปซ่อนก็มีเอาไปซ่อนก็มี
ใช่ น้องไมโลไม่ต้องช่วยลูก ไมโล <laughs> โลไม่ต้องช่วยปอยลูก
อยากมีผู้ช่วยอยากเป็นผู้ช่วย มาโอ้โหนี่ครับ เมนูน้องๆวันนี้ คนยังหิวเลยครับ
คอยดูนะคะ FC น้องจะชอบมากๆเพราะว่าเป็นเมนูโปรดเลยนะคะ
มองแล้วมองแล้วมองแล้ว
เอ้ยพี่ดิ๊ก มีเงาตะพุ่มตะพุ่มรออยู่หน้าประตูนะคะ FC
เอาละแบ่งกันบ้างทีนี้
อ่ะ เรียบร้อยเหมือนกัน
ขออนุญาตใช้มือเพื่อความรวดเร็ว
ใส่น้ำให้น้องด้วยนะคะน้องชอบนะคะ FC พี่ฟิล์มต้องคลุกข้าวใส่ให้น้องนะคะ
ขั้นตอน ขยำ
ผักนี้เราเอาออกแล้วนะคะพวกตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เอาออกให้น้องนะคะ โอเคให้หมดแล้วนะ
เทให้หมดเลยครับน้องชอบ
น้องชอบน้ำนะคะ
ไมโลผู้ช่วยมาแล้ว
เราไม่ต้องช่วยลูก ผู้ช่วยมาแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ได้ต่างกันนะครับแค่ว่าขนาดของถาด มันคนละไซส์ อันนี้เลยดูทำให้ดูเยอะอันนี้ทำให้ดูน้อยเพราะว่า พื้นที่ แคบกับกว้างครับ โอ้โหโอ้โหหางหางหาง
จุ่มหม้อเลยเหรอลูก
อะไร หางเข้าถ้วยลูก เอาออกเดี๋ยวเข้า โอเค
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ FC
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เตรียมนะคะ เมนูพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ FC นี่นะคะ เด็กๆคอยแล้วนะคะเดี๋ยวเอาน้ำไว้นอกเสือครับ
ไม่ลูกเลยนะ
วางน้ำก่อนไหม <laughs> น่าจะเหนื่อย
เธอเอาน้ำไว้ตรงนั้นค่ะ ไว้นอกเสือนะ
แม่ชิมมา
เดี๋ยวน้องวิ่งล้น
โอ้ย เอาไปอีกไปอีกไปอีก
<laughs> ได้กินอาหารแล้วนะคะ FC คอยลูกคอย ไหน
ใครนั่งก่อนใครนั่ง
นั่งคอยคอยคอยไหนคอยยังไงลูก
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะวันนี้นั่งยังไงนั่งยังไงนั่งลงนั่งลงนั่งทำยังไงลูกนั่งลงก่อนเร็วๆนู่นนู่นนั่งคอยแล้วค่ะ
นั่งก่อน ไม่ใช่ เอาโอเคลูก
นั่งก่อนนั่งก่อน
หนู นั่งก่อนหนูนั่งก่อนลูกหนูนั่งก่อน หนูนั่งก่อน
น้องลายนั่งแล้วนะลูก
นู่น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 แบบไร
น่ะดูน้องเป็นตัวอย่างลูกดูน้องเร็ว
นู่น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 
โอ้โห
นู่นนู่นนู่น
ทำไมหนูเก่งจังเลยลูก ฮะโมโหโมโหหิวแล้ว โมโหหิว
ยังไม่นั่งเหรอ นั่งเฉย
นั่งก่อนไม่เอานั่งก่อนนั่งก่อนโอเค
โอเคโอเก่งมากลูกเก่งมากพร้อมครับน้องนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ FC น่ารักมากเลย โอ้โห เสียงกิน
โอ้โห เมนูโปรด
คอยดูนะคะ FC ฟังเสียงนะคะเนี่ยคนละมุมเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้โห คุมถาดเลย
อร่อยไหมลูกกินไม่เงยหน้าทั้งสองอ่ะ
ดูนะคะ ไม่สนใจอะไรเลยทั้งสิ้น วินาทีนี้ผมขอกินก่อนครับหนูขอกินก่อนค่ะ
กินนะลูกกินนะครับกินเยอะๆจะได้อ้วนๆเป็นถังแก๊ส
กินเลยลูกกินเลย
ไม่มีใครว่าลูกกินเลยครับ
เขาชอบเลือกกินเนื้อก่อนทั้งคู่เลยนะ
แต่พี่นิกนี่วันนี้ไม่เลือกนะ
กินหมดนะ
พี่นิกไม่เลือกนะขยำให้มันเข้ากับข้าวไม่เลือกนะครับดูก่อนนะครับ
โอ้ FC ดูสิคะเนี่ย พี่นิกกินเกือบหมดเลยค่ะ ไม่เงยเลยนะคะน้องลายนี่ก็ค่อยๆกินนะคะน้องลายนี่ยังเน้นเนื้อตามเดิมนะคะ แต่ก็กินไปเยอะแล้วนะคะ โอ้ดูพี่นิกค่ะ FC เกือบหมดแล้วค่ะ โอ้โหเหลือนิดเดียวค่ะ FC ลายอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มไหมคะ โอ้น้องลายกินเนื้อหมดเกลี้ยงเลยค่ะข้าวก็เหลือนิดเดียวนะคะ ดูว่าเยอะนะคะเพราะว่าถาดน้องเล็กนะคะอ้าว สลับกันนะพี่นิกกินต่อ แล้วพี่นิกกินของน้อง อ้าว ดูค่ะ FC ตามธรรมเนียมค่ะ
ได้ถาดใครน่ะ
สลับกันแล้วค่ะพี่
ถาดใคร ไปถาดตัวเองเลย
<laughs> ได้ยินเสียงพี่ฟิล์มนะคะ เขาสลับกันเขาสลับกัน ได้ยินเสียงพี่นะคะ FC ได้ยินเสียงพี่เหรอลูก
ไปถาดตัวเองเลยไป
อิ่มแล้วครับถาดผมจะหมดแล้วครับพี่ฟิล์ม
ไม่อิ่มมาหรอก
อิ่มแล้วนะคะ FC พี่น็อตเก็บถาดน้องเรียบร้อยนะคะ FC อิ่มไหมลูก โอ้ ท้องใหญ่มากเลย FC เห็นท้องน้องไหมคะโอ้โห พี่น็อตระวังโอ้โห น้องลาย FC ดูค่ะ สภาพน้องๆหลังกินอิ่มนะคะ โอ้โหพี่น็อตนั่นท้องหรืออะไรจะแตกไหมนั่นน่ะ ฮะ โอ้โห น้องๆอิ่มแล้วนะคะ FC พี่นี่ครับ นู่นน่ะไปส่องดูอะไรอีกแล้วโอ้ขอบคุณครับพี่น็อตโอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ FC โอ้ยนี่ก็นอนเลยโอ้ย นอนเลยเหรอลูกพี่นิกอิ่มไหมครับผมอิ่มมากไหมครับ อิ่มมากแน่ๆเลยโอ้โหโอ้โหนอนโอ้ย โอ้โห อ่ะนอนเลยลูกนอนเลย อ่ะดูความสบายของน้องนะคะ FC วันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ FC ถึงคุณแม่ไม่อยู่แต่ว่ามีพี่ปอยพี่ฟิล์มพี่น็อตนะคะได้ทำกับข้าวให้น้องได้กินวันนี้นะคะเมนูสุดโปรดของน้องนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิกกี้สตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ น้องลายบ๊ายบายลูก นอนแล้วนะคะ FC ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จะเล่นโชว์ FC อีก ไม่จบไม่จบ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นกันก็ได้มั้งลูกเพิ่งอิ่มลูก หนูเพิ่งอิ่มนะลูก
นอนก่อนนอนก่อน
<laughs> อย่างนี้แหละค่ะ FC อ่ะนอนก่อนนอนก่อนพี่น็อตบอกนอนก่อนพี่น็อตห่วงนะคะ กลัวน้อง <laughs> จะสำลักออกมานะคะ <laughs> อ่ะนอนลูกนอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ FC